การเลือกตั้งสมาชิกสภา อบต.หรือนายก อบต.จำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งกำหนดโดยใช้หลักเกณฑ์ใด ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 ข้อ 119 กำหนดให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเป็นผู้ประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัคร โดยความเห็นของคณะอนุกรรมการ ซึ่งหลักเกณฑ์ในการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งประกอบด้วย 1. ขนาดพื้นที่และลักษณะทางภูมิศาสตร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 3. จำนวนหน่วยเลือกตั้ง และ 4. ดัชนีราคาผู้บริโภคตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 ข้อ 121 กำหนดไว้ว่า เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดออกประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครตามแบบสธ/ผธ 1/12 แล้ว ให้ปิดประกาศไว้ณศาลากลางจังหวัด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ และที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการเลือกตั้งอย่างน้อยแห่งละ1ชุด ภายใน 3 วันนับแต่วันที่ออกประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ดังนั้นจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดจึงมีจำนวนไม่เท่ากัน และผู้สมัครรับเลือกตั้งสามารถดูได้จากประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งณสถานที่ดังต่อไปนี้ 1. ศาลากลางจังหวัด 2. สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด 3. ที่ว่าการอำเภอ และ 4. ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลสำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกท่าน ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ